ค่ะ
ครับ
วันนี้อยู่กันที่หมู่ที่1
หนึ่งนากะชะ
บ้าน ท้ายทุ่ง
บ้านท้ายทุ่งครับผม
นะคะ อยู่กับผู้ใหญ่ศักดิ์ชัยดารานะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1นะคะ
จะครับผม
วันนี้มาติดตามครัวเรือนต้นแบบในการปลูกผักนะคะ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนะคะ ในการปลูกผักสวนครัวมากกว่า30 ชนิดนะคะ
ครับผม
เรามาถามผู้ใหญ่กันดีกว่าค่ะ มีส่วนในการส่งเสริมการสร้างความมั่นคงทางอาหารให้แก่ลูกบ้านอย่างไรบ้างคะ
ก็คือจะเน้นไปทางให้ลูกบ้านได้ปลูกผักไว้กินเองคือประหยัดเรื่องค่าใช้จ่าย แล้วก็ได้ต่อยอดในส่วนที่ว่าปลูกเยอะแบบนี้ก็เราก็กินไม่หมด ก็อันดับที่สองก็แจกจ่ายให้กับชาวบ้านพี่น้องข้างเคียงละแวกใกล้ๆตรงนี้ ที่เหลือจากนั้นก็ขายจำหน่ายเป็นรายได้ให้กับลูกบ้าน กระจายรายได้ครับผม
ก็คือผู้นำทำก่อนใช่ไหมคะแล้วก็ส่งเสริมให้
ครับผม
ลูกบ้าน
ให้ลูกบ้านได้ทำแล้วก็ขยายไปคนอื่นๆก็ทำทั่วกันทั้งหมู่บ้านเลยครับผม
ค่ะ ก็
ครับสวัสดีครับครับก็พามาเที่ยวที่ในส่วนของลูกบ้านหมู่ที่1ตำบลนากะชะอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราช คุณพี่สหาสวนปูนครับเจ้าของบ้านแล้วก็นี้ เป็นคุณพี่อาภรณ์สวนปูนครับ
ค่ะ
เป็นภรรยาของแล้วก็เขาใช้ชีวิตก็คือเนี้ยการปลูก ตามบ้านก็ปลูกผักสวนครัวไว้กินเองที่เหลือก็จำหน่ายแบบปลอดสารพิษที่เหลือก็ ให้ทาง คุณพี่อาภรณ์พูดแล้วกันฮะเรื่องการขายอะไรแบบไหนครับผม
ค่ะเก็บขายนะขายลูกค้าที่มาขายน้ำยางค่ะ เนี่ย เหลือจากนั้นก็มาตั้งที่ร้านหน้าบ้าน ก็ขายได้
คือปกตินี้ตรงนี้เป็นร้านซื้อน้ำยางด้วย แล้วก็ลูกค้ามาขายน้ำยางพอขายน้ำยางปุ๊บพอเห็นผักของคุณพี่อาภรณ์ก็ ขอซื้ออะไรแบบนั้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ๋อก็คือซื้อโดยพี่อาภรณ์ได้ข่าวว่าก็ซื้อ10 บาทให้ไปตั้งเยอะเนี่ยได้ข่าวอ่ะเห็นลูกค้าเนี่ยไปพูดกันว่ากินไม่หมดเลย10 บาทของพี่อาภรณ์อ่ะ
แล้วก็แบ่งปันกันกินเลย
<laughs> ครับผม พี่อาภรณ์มีความภูมิใจอะไรบ้างไหมครับตอนที่ว่าอันนี้คือโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองไม่ทราบว่าความภาคภูมิใจที่พี่อาภรณ์ได้ปลูกผักแบบนี้รู้สึก มีความภาคภูมิใจยังไงบ้างครับ
อ๋อ ก็ดีใจนะที่ชาวบ้านข้างๆนี่ก็จะได้มาซื้อกัน
แบบผักปลอดสารพิษ
เออ
ส่วนนี้ก็คือฟักเขียวฮะคือในสวนในแปลงนี้ผมจะเน้นให้ใช้ทางชีวภาพครับจะไม่ใช้สารเคมีเพราะเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคส่วนมากก็จะเป็นน้ำหมักสะเดาอะไรพวกนี้คือการไล่แมลง ก็เนี่ยที่ผ่านมาก็ ขายไปตลาดก็ต้องการเยอะพอเห็นเป็นของทางหมู่บ้านเขาก็ซื้อไม่มีการต่อรองเลยมีเท่าไหร่เอาหมดมีเท่าไหร่เอาหมดเพราะช่วงหลังทุกวันนี้ก็ เขาจะให้ความสำคัญเรื่อง การใช้ชีวิตประจำวันเรื่องการปลอดสารเคมี ครับไม่ทราบว่าพี่อภรปลูกดาวเรืองไว้ทำไมฮะหน้า ถนนตรงนั้นรู้สึกว่าสวยงามดีเยอะด้วยนี่เรารู้สึกว่าจะปลูกแบบสวยงามก็คงไม่ใช่มั้งไม่ทราบว่าพี่อภรปลูกไว้ทำไมครับ
ปลูกเอาไว้นะ
เพื่อให้เขายืมไปวัด
เผื่อให้เขาเอาไปวัดกัน
ขอไปวัดไปว่าอะไร
นี่ก็ไปวัด
อ๋อ คือการแบ่งปันพูดง่ายแบ่งปัน
8 ค่ำถึง5 ค่ำมันจะแบ่งปันกันไปวัด
คือไม่ได้ขายนะคือให้อ๋อ
ไม่ขายให้
ดีครับสอนให้ลูกบ้านรู้จักแบ่งปันกันคือคนเรามีความอบมาดีเราไม่คิดถึงเรื่องผลประโยชน์อย่างเดียวเรามีความแบ่งปันกันฮะในหมู่บ้านเราครับผมครับคือในส่วนที่ได้ดูมาทางขั้นต้นนี้ก็เนี้ยแบบปลูกผักไว้กินเองก็คือหนึ่งก็ เรื่องการแบ่งปันสองเรื่องความภาคภูมิใจเรื่องปลอดสารพิษ ท้ายนี้ผมก็มีเรื่องเสนอเพียงเท่านี้ครับครับสวัสดีครับ